ผ่านมาเกือบหนึ่งปีแล้ว สภาพพื้นที่กลางไร่อ้อยกว่า สิบ ไร่ผืนนี้ ในพื้นที่ตำบลทุ่งพญา อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ดูเปลี่ยนไปจากเดิมไม่มากนัก มีเพียงการนำคันดินออก แต่เมื่อเดินสำรวจบริเวณนี้ ใต้ดินยังคงมีสภาพคล้ายน้ำมันสีดำ ยังมีกลิ่นเหม็น
มันเป็นกลิ่นน้ำมันอ่อนๆนะถ้าเราดม
ใกล้เคียงน้ำที่ไหลซึมออกจากบริเวณนี้ ยังคงมีคราบคล้ายน้ำมันกระจายทั่วพื้นที่ มากไปกว่านั้น เส้นทางของน้ำยังคงเชื่อมต่อไปยังลำธารสาธารณะคลองวังคูที่ไหลลงไปยังอ่างเก็บน้ำวังระบม ผลจากการนำดินไปตรวจสอบ พบว่าในพื้นที่ทิ้งกากอุตสาหกรรม พบสารเคมีประเภทโลหะหนัก ที่ยังตกค้างอยู่ในพื้นที่ ที่ดินบริเวณนี้เคยถูกร้องเรียนว่ามีการลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา
สาร ตัวเนี้ยถ้าซึมผ่านน้ำใต้ดินเนี่ยเราจะกระจายเป็นวงกว้างมาก ถ้าเรา เอาสารตัวเนี้ยออกมาแล้วก็กำจัด ถูกวิธีแล้วก็เร็วนะมันก็จะยังประโยชน์ให้เยอะมากเพราะว่า ตรงนั้นเนี่ยมันใช้น้ำเพื่อการบริโภคด้วยน้ำใต้ดินนะก็ต้องให้ กรมมลพิษเนี่ย เข้าไปสำรวจดูว่าน้ำเนี่ยมันยังใช้อยู่ได้ไหม
คลองวังคูเป็นลำธารสาธารณะที่อยู่ใกล้กับจุดที่เป็นบ่อทิ้งสารเคมีเพียงหนึ่งร้อยเมตร คลองเส้นนี้ไหลผ่านไร่เกษตรของชาวบ้านและพาดผ่านบ้านวังคูก่อนจะลงสู่อ่างเก็บน้ำวังระบม ที่ผ่านมาชาวบ้านพบสัตว์น้ำที่อยู่ในคลองตายเป็นจำนวนมาก เป็นที่แน่ชัดว่าสารเคมีที่ตกค้างอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมบริเวณนั้นรวมไปถึงสัตว์น้ำที่อยู่ในลำคลอง การที่จะให้พื้นที่นั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิม อาจต้องใช้งบประมาณฟื้นฟูกว่า ยี่สิบหก ล้านบาท
ในกรณีของทุ่งพญาเนี่ยมีทั้งหมด เก้าพัน ตัน เก้าพัน ตันก็มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นก็ สามสิบหก ล้านบาท ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะครับแล้วทาง ทาง ทุ่งพญาก็ได้แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีเรียบร้อย แล้วนะฮะตอนนี้อยู่ในระหว่าง น่าจะอยู่ในระหว่างดำเนินการนะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายในการกำจัดสารพิษเนี่ย ก็รอหนังสือจากทุ่งพญาที่จะเสนอไปยังจังหวัดแล้วจังหวัดก็คงเสนอไปทางรัฐบาลอีกทีหนึ่ง
ล่าสุดเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา พบการลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมในพื้นที่กลางสวนปาล์มน้ำมัน ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต ลักษณะเป็นบ่อดินความกว้างประมาณ สิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตร ลึก สี่ เมตร อยู่กลางสวนปาล์มน้ำมัน
เกินค่ามาตรฐานมีพิษและเป็นอันตรายต่อ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าบ่อแห่งนี้มีสารโลหะหนัก จำพวกปรอท ทองแดงและสังกะสี สูงเกินกว่าค่ามาตรฐาน ที่อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และแม้จะมีการทำคันดินป้องกันน้ำไหลซึมบ่อแห่งนี้ ก็พบว่ายังมีน้ำไหลซึมออกนอกบ่อไปยังพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวบ้านในพื้นที่กังวลว่าอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในพื้นที่และน้ำใต้ดินที่ใช้อุปโภคบริโภค
เท่าที่เท่าที่คุยเขาบอกที่เดิม
เบื้องต้นนายอำเภอสนามชัยเขตให้ข้อมูลว่าบ่อทิ้งกากอุตสาหกรรมในพื้นที่ตำบลท่ากระดาน อาจจะต้องใช้งบประมาณในการฟื้นฟูกว่า สิบหก ล้านบาท เมื่อกลับมาดูสถิติของกรมควบคุมมลพิษ สิบ ปีที่ผ่านมา พบว่ามีการลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมแล้วกว่า เก้าสิบสอง ครั้ง ชวนให้ตั้งคำถามว่าทำไมกากอุตสาหกรรมเหล่านี้จึงไม่ถูกกำจัดอย่างถูกวิธี ในมุมมองของเจ้าหน้าที่มูลนิธิบูรณนิเวศมองว่า สาเหตุสำคัญที่ทำให้มีการลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมในพื้นที่เกษตร เนื่องจากผู้ทิ้งพยายามที่จะลดต้นทุนในการกำจัดกากอุตสาหกรรม รวมไปถึงช่องว่างของกฎหมายที่เปิดทางให้บริษัทรับกำจัดกากอุตสาหกรรมที่เข้าเกณฑ์ สามารถเคลื่อนย้ายกากอุตสาหกรรมออกจากโรงงานโดยไม่ต้องขออนุญาต
ถ้าของเสียอันตรายเนี่ยเอาไปกำจัดแบบแบบแบบถูกต้องเลยเนี่ย ตันหนึ่งหลายตังค์นะคะ แพงแต่ว่าพอเวลาเอาออกมาเป็นวัตถุดิบในโรงงานรีไซเคิลเนี่ยมันถูก แต่เวลารีไซเคิลแล้วกากสุดท้ายเอาไปกำจัดเนี่ยมันไม่คุ้มต้นทุนหรอกค่ะ บางอย่างเนี่ยมันไม่ควรนำมาเป็นวัตถุดิบในกระบวนการรีไซเคิลแล้ว
ล่าสุดผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์สิ่งแวดล้อมกรมควบคุมมลพิษ เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.สนามชัยเขต เพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ครอบครองที่ดิน เขตพื้นที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ หก ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต ฐานปล่อยให้มีกากของเสียอยู่ในพื้นที่ครอบครอง โดยกากของเสียดังกล่าวเข้าข่ายเป็นวัตถุอันตรายชนิดที่ สาม เจษฎาต้นจำปา ไทย พี บี เอส รายงาน